I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีเรื่องกันด้วยนะครับผมเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับผมนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับปะวันนี้ผมก็พาทุนมา หนึ่งหมื่น นะครับก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับผมวัยรุ่นอ่ะมาไม่ขอพูดเยอะนะครับไปก็ขอซื้อเบสสามสิบก่อนละกันนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมเออก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับวัยรุ่นเออเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะสิบหมุนนะครับเออรู้เรื่องนะครับวัยรุ่นอ่ะโอเคโทรคูณมาอย่างเยอะเลยนะครับผมวัยรุ่นอะไรกับเนี่ย <coughs> คูณจังตังบ่จ่ายนะครับนะอ่ะโอเคสวยครับเออเอมาช่องหนึ่งนะครับมาโอ้โหอ่ะโอเคนะครับผมขออนุญาตกดหยุดเลยแล้วกันนะครับผมวัยรุ่นนะเอออ่ะไปดูกันต่อนะครับจังหวะนี้ก็คูณสิบแปดนะครับวัยรุ่นโอ้โหอย่างสวยนะเฮ้ยมาก็ไปนะครับสวยงามครับเออเต็มกาลาเบลโอ้ยของจริงโอ้โหทุนทุนหนึ่งหมื่นนะครับวัยรุ่นเอาเรื่อง <coughs> ซื้อไม้แรกนะครับโอ้โหอย่างดุเลยนะครับ Lucky Neko นะครับนะอ่ะขออนุญาตนะครับกดหยุดเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวัยรุ่นเออก็ใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย พี จี นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ อ่ะโอเคสวย ป้าบก็ไปอุ้ย สิบมาอย่างเยอะอุ้ย เอาแล้วไงทุกคนจังหวะนี้ลุ้นฟรีในฟรีนะครับผมเออมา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 ปึ๊บปึ๊บเอ้ย สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมเอาเรื่อง มาฟรีในฟรีเฉยเลยนะครับวัยรุ่นเอ้ามาคนอยู่เลยนะ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับผมอ่ะโอเคหวานเจี๊ยบครับผม <coughs> ขออภัยนะเป็นเสียงหมาแม่งเจ็บคอ โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยนะทุกคน อ่ะโอเคกดหยุดเลยดีกว่านะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะครับเออ โอเคโอเคมาขอสวยๆ โอ้โหมา มาบก็ให้นะครับอ่ะสวยอีกแล้วนะครับผมวัยรุ่นโอ้โห คูณถึงห้าสิบนะครับจังหวะนี้โอ้โหดุดันโบเคงใจไผ่นะครับนะทุนหนึ่งหมื่นโอ้โหรู้เรื่อง ไม้เดียวแตกกระจายนะครับโอ้โหโคตรสุด โอ้โหเป็นไงโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับนะ มันอย่างสุดเลย Lucky Neko นะครับอ่ะโอเค ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็เล่นตามสเต็ปนะครับเนาะเออก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม